แบบฝึกหัดข้อ 11 นะคะจงหาสมการอิงตัวแปรเสริมของเส้นตรงที่เกิดจากการตัดกันของระนาบ 2 ระนาบนะคะ ต้องการเส้นตรงเนาะเพราะฉะนั้น ต้องการเส้นตรงนะคะ สิ่งที่เราต้องการของสมการเส้นตรงก็คือ จุด 1 จุดถูกไหม P 0 P เท่ากับ TV ถูกไหมคะ จะรูปแบบสมการอิงตัวแปรเสริมหรือรูปแบบยังไงก็แล้วแต่เราจะเริ่มต้นจากสมการนี้ เพราะนั้นเราต้องการจุด 1 จุดก็คือ P 0นะคะ แล้วก็เวกเตอร์ทิศทางก็คือเวกเตอร์ v นะคะ ทีนี้ P 0เนี่ยนะคะ ก็คือจุดที่มันอยู่บนเส้นตรงที่ระนาบ 2 ระนาบตัดกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาจุด P 0ก่อนเนาะ ก็คือ P 0มันเกิดจากการตัดกันของ2ระนาบ เพราะฉะนั้นเราก็คือแก้ระบบสมการนั่นเองนะคะ z เท่ากับ x บวก y สมการที่ 1 2x ลบ 5y ลบ z เท่ากับ 1 ตัวนี้เราสามารถเขียนเป็น z เท่ากับ 2x ลบ 5y ลบ 1 เนาะ ทีนี้ ถ้าสมมุติครูไม่อยากยุ่งยากเนื่องจากว่ามันเป็นระบบสมการที่มี 3 ตัวแปรใช่ไหมคะ แต่มี 2 สมการ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวแปรตัวหนึ่งที่มันเกินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแปรที่เกินมาตัวเนี้ย เราสามารถจะกำหนดค่าเขาเป็น อะไรก็ได้นะคะ ครูจะเลือกกำหนดให้เป็น 0ทำไมนะคะ เพราะว่าพอเป็นระบบสมการ 2 ตัวแปร เวลาถ้าเรากำจัดเนี่ย เราจะกำจัดได้ 1 ตัวแปร มันจะเหลือ 2 ตัวแปร เพราะฉะนั้นค่าของคำตอบเนี่ย มันจะเยอะแยะมากมาย เราสามารถที่จะเลือกคำตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยจะกำหนดให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 0 ไปจะได้ง่ายนะคะ ให้ y เป็น 0 เพราะฉะนั้น จาก 1 นะคะ ก็จะกลายเป็น z เท่ากับ x เนาะ แล้วก็ จาก 2 จะได้ z เท่ากับ 2x ลบ 1มันก็จะง่ายละถูกไหมคะ เราก็จับสมการที่ 3 เท่ากับสมการที่ 4 เพราะเป็น z เหมือนกัน ครูก็จะได้ x เท่ากับ 2x ลบ 1 นะคะ แก้สมการหาค่า x นะคะ ครูก็จะได้ x เท่ากับ 1 ถูกไหม พอเราได้ x เท่ากับ 1 แล้วที่เหลือมันก็จะตามมานะคะ x เท่ากับ 1 ก็จะได้ z เท่ากับ2คูณ1ลบ1เนาะก็จะได้ 1 ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า p 0ของเราก็คือจุดที่ x เป็น 1 z เป็น 1 แล้วก็ y เป็น 0 นะคะได้ละ p 0คือ 1 0 1 นะคะ เก็บไว้เอาไว้ใช้งานนะคะได้จุด 1 จุดละ อยากจะได้เวกเตอร์ v ที่เป็นเวกเตอร์ที่เป็นทิศทางของเส้นตรงนะคะ จากระนาบ 2 ระนาบนี้นะคะจากระนาบ 2 ระนาบ เวลาเราพูดถึงระนาบเนี่ยมันจะมีเวกเตอร์ตั้งฉากซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะคะถ้าเราเอาเวกเตอร์ตั้งฉากทั้ง 2 อันมา cross กันนะคะทิศทางของตัว cross vector เนี่ยก็จะเป็นทิศทางเดียวกับตัว ทิศทางของเส้นตรงที่เป็นรอยตัดของ 2 ระนาบนะคะเพราะฉะนั้นครูจะ นิดนึงเนาะครูละให้ p1 นะคะแทนสมการระนาบคือ z เท่ากับ x บวก y p 2คือ 2x ลบ 5y ลบ z เท่ากับ 1 ถูกไหมขอดูอีกที 2x ลบ 5y ลบ z เท่ากับ 1 โอเค ทีนี้เราจะไปหาเวกเตอร์ n เนาะครูจะเขียนสมการให้แบบในรูปที่เราชินก็คือฝั่งซ้ายเป็นตัวแปรฝั่งขวาเป็นตัวเลขนะคะเราจะได้ชินแล้วเราจะได้รู้ว่าไอตัวสัมประสิทธิ์ตัวนั้นนะคะก็คือจะเป็นตัว component ของตัวเวกเตอร์ n นั่นเองอ่ะ ครูก็จะได้ x บวก y ลบ z เท่ากับ 0 ถูกไหม เราก็จะได้ n 1นะคะเวกเตอร์ตั้งฉากก็จะเป็น 1 1 ลบ 1 ถูกไหมแต่ถ้าเราไม่ได้เขียนอยู่ในรูป สมการนี้นะคะถ้าไม่ได้เขียนแบบนี้เราจะไม่ได้ n แบบนี้ซึ่งมันจะไม่ถูกถูกไหมคะเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้แล้วเราจะได้ว่าเวกเตอร์ n เนี่ยจะเป็นสัมประสิทธิ์ของที่อยู่หน้าตัวแปร x y แล้วก็ z นะคะ โอเค ทำนองเดียวกันสำหรับ p 2 p 2ก็คือปกติแล้วไม่ต้องทำอะไรเราจะได้เวกเตอร์ n 2เท่ากับ2ลบ5ลบ1นะคะ อ่ะได้ n 1 n 2หน้าที่เราก็คือไปหาเวกเตอร์ v นะคะ เวกเตอร์ v ของ เส้นตรงที่เป็น รอย ตัด ของระนาบ p1 และ p2 คือ n1 cross n2 นะคะเราก็จับมา cross กัน n 1คือ 1 1 ลบ 1 n 2คือ 2 ลบ 5 ลบ 1 นะคะอ่ะ เราจะได้เป็น คูณลงเป็นบวกเนาะก็จะเป็น ลบ i ลบ 2j ลบ 5k คูณขึ้นเป็นลบลบ 2k บวก j แล้วก็ i ก็จะเป็น ลบ 5i รวมกันซะจะได้เป็นลบ 6i ลบ j ลบ 7k นะคะ ตัวนี้คือเวกเตอร์ v ละพอเราได้เวกเตอร์ v นะคะ เราก็จะได้สมการเส้นตรงแล้วเนาะถูกไหมเพราะเราได้ p 0เรียบร้อยได้เวกเตอร์ v เรียบร้อยนะคะ เพราะนั้นได้สมการเส้นตรงละ สมการ เส้นตรง p 0 p เท่ากับ tv นะคะ เมื่อ p 0ของเรามีค่าเท่ากับ 1 0 1แล้วก็เวกเตอร์ v ของเรามีค่าเท่ากับลบ6ลบ1ลบ7นะคะแทนค่าลงไป ก็จะได้ x ลบ1 y z ลบ1เท่ากับ t v ก็คือลบ6ลบ1ลบ7นะคะ อ่ะลืมว่าโจทย์ต้องการสมการรูปแบบไหน อิงตัวแปรเสริมเนาะโอเค ก็จะได้เป็นจับให้เท่ากันเนาะก็จะได้เป็น x เท่ากับ1ลบ6 t y เท่ากับ ลบ t แล้วก็ z เท่ากับ1ลบ 7t นะคะอ่ะโดยที่ตัวนี้ไม่บอกก็จะเป็น t อยู่ในช่วงตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity T เป็นค่าอนันต์เลยนะคะ เพราะว่าระนาบสองระนาบก็ไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมพอตัดกันปุ๊บความยาวของเส้นตรงที่เป็นรอยตัดก็คือยาวมากมายไม่มีที่สิ้นสุดนะคะอ่ะ ได้สมการแล้วทีนี้เราก็อยากตรวจเช็คเนาะว่าแล้วจริงไหมใช่ไหมอยากจะรู้ว่าสมการเส้นตรงที่ได้เนี่ย เป็นรอยตัดของสองระนาบนั้นจริงๆไหมนะคะเราจะตรวจเช็คยังไงล่ะ เราก็น่าจะตรวจเช็คได้ไม่ยากใช่ไหมก็คือ ตรวจสอบ ตรวจคำตอบ อ่ะ เส้นตรงที่ได้ จะต้อง อยู่ บน ระนาบ P1 และ P2 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเส้นตรงตัวนี้ไปแทนในสมการระนาบ P1 ก็ต้องเป็นจริงและเอาเส้นตรงตัวนี้ไปแทนในระนาบ P2 ก็ต้องเป็นจริง ระนาบ P1 เนี่ยมีสมการเป็น x บวก y ลบ z เท่ากับ0เนาะ x บวก y ลบ z เท่ากับ0เราก็ลองแทนสิ x คือ1ลบ 6t บวก y ลบ t บวก z ลบ z นะ1ลบ 7t ลองคิดซิได้เท่าไหร่1ลบ 6t ลบ t ลบ1บวก 7t เท่ากับ0ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นจริงใช่ไหม แทนใน P1 เป็นจริง เพราะได้แสดงว่าเส้นตรงนี้อยู่บนระนาบ P1 แต่ต้องอยู่บน P2 ด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแทนใน P2 ด้วยP2 มีสมการเป็น 2x ลบ 5y ลบ z เท่ากับ1เราก็จะแทนฝั่งซ้ายก่อนเนาะ แทน x y z ที่เราได้บนเส้นตรงก็คือตรงนี้นะคะ ลงในฝั่งซ้ายมันจะต้องได้คำตอบเป็น1ถูกไหม ถึงจะได้สมการของระนาบ P2 เป็นจริงนะคะก็จะเป็น 2x ก็คือ1ลบ 6t ลบ5 y ก็คือลบ t ลบ z ก็คือ1ลบ 7t นะคะ กระจายออกไปก็จะได้เป็น2ลบ 12t บวก 5t ลบ1บวก 7t นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เหมือนค่าคงที่ไม่ อ๋อ ต้องได้1ถูกไหม ได้1ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจริงถูกไหมคะ เป็นจริง เราจึง เป็นจริง ดังนั้นตอนนี้เรามั่นใจละว่าสมการเส้นตรงที่เราหาได้เนี่ย มันอยู่บนทั้ง ระนาบ P1 แล้วก็ P2 จริงๆนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นรอยตัดของทั้งสองระนาบนะคะ ดังนั้นเส้นตรง ตอบ x เท่ากับ1ลบ 6t y เท่ากับลบ t แล้วก็ z เท่ากับ1ลบ 7t เมื่อ t อยู่ในช่วงลบ infinity ถึง infinity นะคะ เป็น เส้นตรง ที่ เกิด จากการ ตัดกัน ของระนาบทั้งสอง นะคะ อันนี้ก็คือ หาสมการเส้นตรงที่เป็นรอยตัดของ2ระนาบนะคะ ก็ทำได้แบบนี้พร้อมกับวิธีการตรวจสอบด้วยนะคะ